ามาเฮ็ดนะครับ ใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยใบฉลุโคมไฟนะครับ หรือว่าไว้ตัดตัวหนังสือก็ได้นะครับ ตัดไม้ต่างๆนะครับ ใบที่ผมใส่นั่นคือนี่ครับใบ เป็นใบ ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ ตัวนี้10 บาทนะครับ10 บาทสามารถเฮ็ดได้4อันนะครับ4อันนะครับ10 บาท แต่ว่ามันสิบ่ทนถ้าใบรุ่นนี้นะครับใบละ30 บาทนี่ ก็สิทนมันสิเหนียวครับมันสิบ่หักนะครับ นี่บ่ยากนะครับขั้นตอนของเราคือนี่ มาแบ่งนะครับ ใบเลื่อยมาแบ่ง ใบเลื่อยหนึ่งแบ่งได้4อันนะครับมาตัดให้มันซ้ำๆกันนะครับ แล้วก็มา ขีดเส้นนะครับเพื่อตัดขนาดนะครับ ให้มันพอดีกับ ตัวใส่ ปากใส่ เลื่อยฉลุเรานะครับวัดขนาดนะครับ มาเบิ่งครับก็บ่ยากนะครับก็ ใส่หินเจียนะครับคัดแต่งเอานะครับตัดเอานะครับ ใบเจียแต่งตัดเอา นี่ครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับบ่ยากนะครับแป๊บเดียวหลังจากนั้นเราก็ ขัดนะครับ กระดาษทรายขัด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 ขอบนะครับถ้าเราบ่ขัดนี่ เวลาใส่ไปยังมันสิไป ไอ้ถูลูกกลิ้งลูกกลิ้งมันสิสึกเร็วนะครับลูกกลิ้งตัวนี้นะครับ เราต้องขัดขัด ขัดให้ละเอียดนะครับแล้วก็ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ขัดนะครับ ใส่กระดาษทรายนะครับขัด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 ให้มันหลังมัน มืนเนี่ยลื่นๆมันมืน ร้อยครับ ลื่นมาลองใส่เบิ่งนะครับ ใส่ตัดเบิ่ง มันใหญ่โพดนะครับเราก็เจียออกนะครับถ้ามันเข้าบ่ได้นะครับ ใหญ่โพดแปลง โอเคครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนนะครับเอา ผู้ใดนะครับปกติถ้าซื้อใบ ตามท้องตลาดก็ น่าจะ30 บาท 3-40 นะครับแต่ว่าตัวนี้30 บาทสามารถใส่ได้4ใบแล้วก็ทนเหนียวนะครับใบตัวนี้เหนียวนะครับถ้าราคา ต้อง สี30 บาทนะครับ10เขาเอิ้นใบเลื่อยตัดเหล็ก เอา18ฟันนะครับ18มันมีหลายขนาดนะครับ18ฟัน24ฟันตัวนี้ผมใส่18นะครับมันสิเหนียวนำนะครับตัดบ่หักง่ายนะครับเดี๋ยวลองตัดเบิ่งนะครับ เดี๋ยวลองฉลุตัดเบิ่งนะครับเนาะ เขาคมดีครับ คมดีนะครับ แล้วก็ เฮ็ดให้ชิ้นงานเฮานี่งานน้อยๆงานละเอียดนะครับใช้งานละเอียดงานที่เป็นการเข้าโค้งมุมน้อยๆนะครับมันชิ้นงานเฮาสิบ่แตกนะครับถ้าใส่ตัวนี้ถ้าใส่ใบตามท้องตลาดมันใหญ่นะครับชิ้นงานเฮาสิแตกได้นะครับ ถ้า พี่น้องเฮานะครับถ้า สนใจงานพวกนี้นะครับก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ก็น่าจะลดต้นทุนได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ มันก็ถือว่าทนทานนะครับผมใส่มาหลายปีแล้วครับตอนนี้เนาะ ก็ มีเท่านี้นะครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเทื่อหน้าถ้ามี หยังดีๆเดี๋ยวก็สิมี อัพ ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ